เคยไหมคะ ไปเติมปากมาแต่ว่ายังรู้สึกว่าไม่น่าพอใจเท่าไหร่ เติมทรงก็สวยดี แต่ทำไมรูปหน้าองค์รวมยังไม่รู้สึกดีขึ้นนะคะ วันนี้หมอพามาดูเคสนะคะ จริงๆแล้วนะคะ การเติมที่ดีจะต้องมีการวิเคราะห์ใบหน้าร่วมด้วยค่ะ อย่างเคสนี้นะคะ ใบหน้าของ Golden Ratio หรือสัดส่วนทองคำนะคะ จะเห็นว่าหน้าผากต่อจมูกต่อคางของเขาอะค่ะ จะค่อนข้างที่จะมีช่วงคางที่ตัดนะคะแล้วก็มีช่วงปากล่างนะคะ จนถึงคางเนี่ยที่ค่อนข้างแคบถ้าเราเติมปากอย่างเดียวให้รูปปากดูใหญ่ขึ้นนะคะ จะทำให้ช่วงปากล่างกับคางยิ่งแคบลงไปใหญ่ค่ะ ใบหน้าก็อาจจะดูปากเด่นจนเกินไปนะคะ เคสนี้นะคะ หมอทำการเติมฟิลเลอร์คางและปิดฟิลเลอร์ปากร่วมด้วยนะคะ จะเห็นว่าหลังทำนะคะ ดูเป็นทรงที่สวยขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นทรงยิ้มเบาๆค่ะ กระจับไม่ต้องมากนะคะ เพราะว่าสมัยนี้นะคะ ก็จะไม่ค่อยชอบปากที่เป็นทรงนกทรงครุฑเท่าไหร่ค่ะ กระจับเบาๆพอค่ะเติมฟิลเลอร์คางร่วมด้วยนะคะ จะทำให้ช่วงปากล่างกับคางนะคะ เป็นสัดส่วนที่รับกันมากขึ้น ใบหน้าก็จะดูละมุนแล้วก็ดูหวานขึ้นค่ะ จะบอกว่าการเติมปากที่ดีนะคะ ไม่ใช่แค่ทรงชัด ทรงสวย ทรงยิ้มอย่างเดียวนะคะ ต้องดูใบหน้าองค์รวมด้วยค่ะ เพราะว่าปากที่ดีนะคะ ปากเปลี่ยนหน้าต้องเปลี่ยนค่ะ